เฮ้ยแอบตรงนี้แม่งก็รอดนี่หว่าเออแอบตรงนี้แม่งก็ก็รอดดี โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมบีดีคนเดิมแล้วอยู่ในโหมดเดิมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะดูแบบว่าโหมดนี้มันดูแล้วมันแต่คนดูดูชอบนะเพราะว่าแบบว่าอะไรนะเพราะว่ามันหลอนดีนะเออมันหลอนดีแล้วก็อาจจะทำให้คนหัวใจเออหัวใจวายตายได้นะแล้วรอบนี้ผมก็กลับมาอยู่ในโหมดเหี้ย เฮ้ยไอ้พองมาแล้วสัตว์เฮ้ยเริ่มต้นจะเอาเลยเหรอเหี้ยเริ่มต้นมามึงจะเอาเลยเหรอ เฮ้ย ที่จริงนะไอ้โหมดนี้ผมก็ชอบดีนะเพราะว่ามันมันหลอนดีมันเสียวหลังดีนะเออ เสียวหลังดีเล่นให้จบสามเล่นให้สาม part ก่อนแล้วก็แล้วค่อยไปเปลี่ยนโหมดอื่นเล่นอ่ะนะโหมดหน้าเราเป็นโหมด Mimic ดีไหม ดูคนดูเห็นในแอป TikTok เขาบอกว่าอะไรนะ Mimic มันก็เป็นโหมดหนึ่งที่แบบว่าหลอนดีเหมือนกันหลอนแบบว่าหลอนเหี้ยเลยนะแต่กูมองว่าโหมดเหี้ยนี่มันหลอนกว่านะ ดูดิ jump scare หนึ่งรอบนี่เต็มหน้าเลยครับท่านผู้ชมเสียงดังๆนี่ ลั่นบ้านกันเลยทีเดียวเหมือนสอง อี พี ก่อนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ซีรีส์ซีรีส์นี่กูกูคิดยังไงสร้างซีรีส์ดีวะตำนานหลอนดีไหมเฮีย เราควรจะสร้างตำนานหลอนดีไหม เปิดเป็นตำนานเลยไหมหรือซีรีส์ดี ก็เหมือนเหมือนกันนะเฮียเปิดเป็นซีรีส์หลอนประจำหลอนมาหลอนเลยดีกว่าหลอนหัวใจวายดีไหมคิดชื่อจะไม่ได้ทีที่วะแต่ ไม่แบบว่าตั้งลงคลิปเออลงคลิปถ้ากูเออคิดชื่อได้กูก็นั่นแหละนะ ลงไปซีรีส์แบบไหนดีก็นั่นแหละ ค่อยๆไปเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีห้องเหรอ โอ้ว้าวว้าวเฮ้ยไม่ชีวิตเฮ้ยไม่ชีวิตกูด้วยเฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้วเหี้ยเพื่อนรับกลับไปมึงไปกูแอบตู้เหี้ย เหี้ยเกือบไปแล้วเหี้ย เฮ้ยกูเกือบตกเก้าอี้เหี้ยอยู่ดีๆแม่งก็มาแต่เกือบไปแล้ว เหี้ยกูควรออกไปดีไหม กูควรออกไปดีไหม ออกไปกูจะตายไหมเหี้ย เพื่อนกูรับกรรมไปแล้วอ่ะ ออกไปดีไหมเล่นแบบไม่ตัดนี่คิดยังไงวะเหี้ย คนดูดูชอบคนเล่นจะ คนเล่นแม่งจะตายไอ้คนดูดูชอบคนเล่นแม่งหัวใจจะวายแบบ อุ้ย นี่ขนาดโหมดเหี้ยนี่ยังหลอนขนาดนี้แล้ว Mimic มีตีเหี้ยขนาดไหนวะ ยังไม่เคยเล่นนะโหมด Mimic อ่ะ เขาเขาบอกว่าโหมด Mimic อ่ะมันมีอะไรนะมันมี quest ให้ทำใช่ไหมแล้วก็มีเนื้อเรื่องอ่ะ เฮ้ยแอบตรงนี้แม่งก็รอดนี่หว่าเออแอบตรงนี้แม่งก็ก็รอดดี โอ้ยเฮ้ยมึงจำสแกนทะลุมิติอีกแล้วทำไมกูต้องโดนคนเดียวไอ้เหี้ย ไม่คนมีตั้งเยอะเอากูเหรอไอ้เหี้ย คนมีตั้งเยอะตั้งแยะ สามคนน่ะอยู่ข้างในนั้นมึงเอากูคนเดียวเหรอ ว่าไงเพื่อนมึงก็ตายเหมือนกันเหรอ เฮ้ยสะดุ้งเลยเหี้ยกูสะดุ้งเลยอ่ะ โอ้ย กูกูคิดเหี้ยอะไรของกูอยู่เนี่ย บางทีผมอาจจะเล่นแต่เกมเดิมๆนะอย่างเช่น Roblox เนี่ยแต่มันก็มีหลายโหมดนะเพราะตอนนั้นแบบผมจะเล่นเกมนี้ไปยาวๆอยู่นะจนกว่าผมจะได้มือถือหรือได้คอมใหม่นะ เล่นในเครื่องเครื่องเพย์นะเกมเพย์นะที่ผมเล่น Roblox อยู่เนี่ยเออ PlayStation สี่นะได้ยินว่ามันเข้า Play ห้าด้วยแล้วใช่ไหม เออพอมันเข้าในเกมเพย์ปุ๊บผมก็เล่นแบบอืมมันง่ายเลย PlayStation สี่เนี่ย แต่ปัญหาคือกูอยากได้คอมกับมือถือตอนเนี้ย มันจะเล่นได้หลายเกมอ่ะนะเพราะว่าผมเล่นเกมแบบโคตรจำกัดมากเลยตอนนี้ ถ้าจะเล่นในมือถือกูมันก็สเปคกากที่เหี้ยเลย อ่ะกูจำได้ตรงนี้มีหนึ่งห้อง มันควรจะไม่มาแล้วใช่ไหม เฮ้ยกูเสียวเหี้ยกูเสียวหลังชิบหายเลยเหี้ยเฮ้ยกูจะเป็นบ้าเฮ้ยคนเล่นมันจะเป็นบ้าตายแบบ เหี้ยต้องเสียวมองไปทางไหนก็เสียวเหี้ยนี่แอบตู้อีกแล้วมึงบอก เฮ้ย โอ้โห โอ้พองมาแล้วไอ้เหี้ยกูติดเหี้ยอะไรนะกูไปแล้วไอ้เหี้ยพองมาแล้วเฮ้ยพองมาแล้วไอ้เหี้ยกูจะไปไหน จะมานะ มึงอย่านะไอ้เหี้ย อย่า เฮ้ยมึงไปแล้วใช่ไหม โอ้ยเหี้ยมันไปแล้ว มันไปแล้วค่อยลงดีไอ้ เหี้ยกูก็ยืนมองอยู่เหี้ย ถ้ากูจำไม่ผิดเพื่อนกูตายสามรอบแล้วใช่ไหม เฮ้ยแต่เราก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนนี่เออเรายังเหลืออีกหนึ่งคน เพราะตอนนั้นขออยู่ในตู้อีกสักแป๊บไม่ค่อยออกไปเอ้ย ไอ้เหี้ยเกือบไปแล้วไอ้เหี้ย เกือบไปแล้วไอ้เหี้ยกูจะเป็นบ้าไอ้เหี้ยกูกูกูจะเป็นบ้าไอ้สัส กูจะเป็นบ้าอะไรไอ้เหี้ยอู้ กูรีบไปว่ะไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนอ่ากูกลับมา ว้าวสุดยอดเลยเหี้ยสุดยอด สุดยอดไอ้เหี้ย สุดยอดเลยเหี้ย สุดยอดเลย เพื่อนกูไปอีกคนนึงออกเกมอีกคนนึงตายอ่ะที่หายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยได้ทำอะไรเนี่ย ได้ทำอะไรเนี่ย เออตกอุ้ยเอ้ยเจ็บด้วยเหรอ อ่า อ๋อให้ทำนี้เอ้ย puzzle ง่ายๆแต่ปริศนาง่ายๆนี่เออง่ายๆกูต้องเล่นคนเดียวเหรอ ได้ผมจะแสดงให้ท่านผู้ชมดูเองว่าผมมีความกล้าพอที่จะเล่นคนเดียวโว้ย เสียง มันอยู่ใกล้เนี่ยมันอยู่ใกล้เรานะเนี่ย โอเคเงียบแล้วไปดีไหม เฮ้ยเฮ้ยกูจะกูจะแสดงความกล้าให้ท่านผู้ชมดูเองเออ ดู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 เหี้ยเสียวเว้ย เสียวเหี้ยเสียวเหี้ย โคตรเสียวเลยนี่ห้องอะไรเนี่ย นี่ห้องอะไรเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้มีกุญแจ เสียวเว้ยเสียวเว้ยกูเสียว กูเสียวเหี้ยกูเสียว เฮ้ย อย่ามานะเหี้ยกูเสียวกูเสียวหลักเลย กูตายกูต้องเริ่มใหม่หมดเลย เฮ้ยออกไปออกไป เฮ้ยอย่าเราอย่ากลัวดิเหี้ยอย่ากลัวอย่ากลัวเออเอออย่ากลัวดิเราอย่ากลัวเออ รีบถามยีบเศษไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยกูจะตายเพราะเหี้ยนี่แหละ เออรีบทำยีบเศษเหี้ยกู เสียวเหี้ยเสียวหลังเว้ยเหี้ยขนาดไอ้หมดเหี้ยมึงยังหลอนขนาดนี้แล้ว Mimic มึงจะ Mimic มึงจะขนาดไหนไอ้เหี้ย เฮ้ย เหี้ยเอ้ย กูอยาก request ให้ให้ว่าให้พี่ให้พี่ซีซาร์โซดมาเล่นเกมนี้จังเลย เอออยากจะบอกพี่ว่าผมเป็น เอฟ ซี พี่นะครับพี่บูมพี่พีแล้วก็พี่เบเกต อยาก โอ้ยเหี้ย เฮ้ย อะไรนะ เหี้ยเสียงเสียงให้กูเสียวเฮ้ยเฮ้ยกูเสียวไอ้สัส เฮ้ยผมเฮ้ยกูไป ว้าวว้าว เฮ้ยกูจะตายเฮ้ยกูจะตายนะ มึงไม่ได้มีแค่มึงไม่ได้ มึงไม่ได้มีแค่เฟรดดี้มึงมีบอนนี่ด้วยเหรอไอ้เหี้ย มึงยังมีไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยเหรอโอเคตอนนี้กูต้องรับมือกับผีสองตัวเลยสัตว์ ที่กูทำอะไรอ่ะตอนเนี้ย กูควรจะไปดีไหมไอ้เหี้ยกูออกเกมเลยไหมเทคนิคเทคนิคพี่บูมอ่ะออกเกมไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า เอ้ยเราต้องเล่นให้จบดีไหนๆก็มาแล้ว ถ้ากูจำไม่ผิดเฟรดดี้มันอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอวะ อ๋อเข้าใจแล้วถ้าเจอบอนนี่ กูขอถอนคำพูดกูขอถอนคำพูดไอ้สัตว์เมื่อกี้กูเห็นแสงเหี้ยอะไรไปว่าว่าเฟรดดี้มันยังอยู่เหี้ยกูนึกว่ามันไปแล้ว กูเห็นแสงอะไรว่าว่า ไอ้ชิบหายแล้วกูรับมือกับผีสองตัวเหรอ กูจบเกมได้ไหมกูกู โอ้โห โอ้อย่านะอย่านะอย่านะ เฮ้ย เดี๋ยว ไปทางไหนเราคนไม่ได้มาทางนี้ใช่ไหม ผมอยาก request ให้พี่บูมกับพี่พีแล้วก็พี่โซดเล่นเกมนี้จังเลยพี่ซีซาโซดครับท่านพระเจ้าลองเล่นโหมดนี้ดู อะไรเนี่ยโอ้ยไม่เสียเลือดเลยให้กูทำอะไรเนี่ย ให้กูกดถูกให้กูตกให้กูกดถูกเหรอ ถามจริงไอ้เหี้ยมองแทบไม่เห็นเลยสีเขียวอ่ะโอ้ มองแทบไม่เห็นเลยกูกดมั่วไอ้เหี้ย โอ้โหชิบหายแล้ว เร็ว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 พองมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยกดยังไงก็ไม่ถูกไอ้ ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วกูพองมาแล้วสัตว์ พอมึงมาแล้ว เฮ้ยอย่านะอย่านะมึงอย่านะไอ้อย่านะไอ้เหี้ย โอ้ย เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย เฮ้ยกูคิดจะไงมาเล่นไอ้โหมดเหี้ยนี่คนเดียวเนี่ย กูกูน่าจะมาเล่นโหมดเกอีจาอย่างน้อยก็ยังหลอนน้อยกว่าเหี้ยแล้วเล่นโหมดอะไรว่าสมจริงชิบหายเลย คนทำมึงก็ทำทำได้ดีนะผู้พัฒนากูขอให้เลย โอ้โห ทำไมถ้าคนเล่นมาคนเดียวมึงไม่ตกเก้าอี้ก็หลอนแล้วใครมึงไม่ชอบใครมึงไม่ถูกกับความมืดมึงอย่าเล่นนะไอ้โหมดเหี้ยเนี่ยไม่งั้น ไม่งั้นนะไม่งั้นอย่านะเหี้ยใครไม่ถูกกับความมืดมึงอย่าเล่นนะไอ้โหมดเหี้ยเนี่ย เหี้ยกูไปทางไหนเหี้ยกูหลงทางเลยสัตว์ กูจะไปทางไหนกูจะไปทางไหน เอ้ย อีกทางก็มีบอนนี่อีกหนึ่งก็มีเฟดดี้เหี้ย ไปทางนี้มา ใช่ไหมวะ โอ้ไอ้ไอ้ไอ้ กูจะตายจบแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม บอกกูทีมันจบแล้วใช่ไหม บอกกูทีมันจบแล้วใช่ไหม อ่า จบแล้ว จบแล้วเหี้ยจบแล้ว โอ้ยเหลือเชื่ออะไรเหี้ยกูเหลือกูเชื่อกับมึงจริงๆเลยแต่ โอเคครับไปเอ้ยวันนี้เราก็ต้องจบกันเพียงแค่นี้แล้วครับกับเกม Roblox โหมด Five Nights at Freddy's แล้วนะเออโหมดหลอนอ่ะนะเป็นโหมดที่หลอนที่สุดในชีวิตกูแล้วไอ้เหี้ยถ้าใครชอบโหมดนี้อยากให้ผมกลับมาเล่นอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับให้ผมเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วก็มีกำลังใจในการเล่นโหมดแบบนี้อีกนะเออแต่เราคงจะเปลี่ยนโหมดเล่นกันแล้วแหละคนนานๆทีกลับมาหนึ่งครั้งนะนะให้กูเตรียมใจบ้างนะโอเคครับไว้เจอกันในช่วงหน้าครับบ๊ายบายแต่รอบหน้าจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่านะอยากรู้ว่าเพื่อนมันจะตกใจแค่ไหนอะนะโอเคครับบาย